ช่วง Better to know.
กลับมาติดตามรายการกันต่อและช่วงที่ 2 ของเราคือ Better to Know ค่ะ เราจะนำสาระความรู้ดีๆนะคะ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกัน ยิ่งช่วงนี้เนี่ยคงจะไม่มีเรื่องไหนที่เราจะพูดคุยกันเป็น hot issue ระดับโลกเท่ากับโควิด -19 กันแล้วนะคะคุณผู้ชม ไม่ว่าการแพร่ระบาดจะมากจะน้อยแค่ไหน แต่นั้นเชื่อมั่นว่าการดูแลตัวเอง ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง การปกป้องตัวเองให้ห่างไกลจากการรับเชื้อเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ นี่เองค่ะเลยเป็นเหตุให้บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ต่างๆ ของโรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยเขาได้คิดค้นแคมเปญขึ้นมานะคะ ชื่อว่าชุมชนปลอดโควิด นอกจากจะเข้าไปให้ความรู้กับคนในชุมชนเกี่ยวกับวิธีการดูแลตัวเองแล้ว เขายังได้สอนทำหน้ากากผ้าด้วย แต่กว่าจะไปถึงขั้นตอนของการบรรลุวัตถุประสงค์ คือสามารถให้คนในชุมชนเนี่ยทำหน้ากากผ้าไปใช้ได้ด้วยตัวเองเนี่ยเขามีที่มาที่ไปอย่างไร วันนี้ไปติดตามชมพร้อมกันในช่วงนี้ Better to Know ค่ะ
ช่วง Better to know.
หลังจากที่เราได้ ทราบข่าวว่า โควิดเนี่ยมันเริ่มเข้ามาในเมืองไทยนะคะตั้งแต่ปลายกุมภาต้นมีนาเนี่ยเราก็เริ่มได้คุยกันกับทางชุมชนนะคะทางชุมชนเองก็ เป็นกังวลนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นชุมชนแออัด แล้วก็อยู่กันหนาแน่นถ้าหากว่าติดคนนึงเนี่ยจะกระจายได้เร็วมากนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มที่ ชุมชนกับรามาธิบดีเนี่ยค่ะได้ร่วมกัน ทำหน้ากากผ้าเพื่อให้ ชุมชนทุกคนเนี่ยได้ มีใช้นะคะเพื่อป้องกันตัวเองไว้ก่อน
บังเอิญในช่วงหนึ่งมันก็มีหน่วยงานที่ MRI ของศูนย์ IMAC เนี่ย เขาก็มีการบอกว่าเอ๊ะเขาจะมีผ้าห่ออุปกรณ์เพื่อเอาไปนึ่งทำความสะอาดก่อนอันนี้ผ้าชิ้นนั้นเนี่ยห่อเสร็จแล้วเมื่ออุปกรณ์ฆ่าเชื้อแล้วเอามาใช้แล้วเนี่ยตัวผ้าไม่ได้ใช้อีกลักษณะผ้าเป็นยังไงก็คือ เป็นลักษณะผ้าแบบนี้ค่ะสีฟ้าๆแต่เขาอุปกรณ์เขาจะชิ้นใหญ่เพราะนั้นพอผ้าเนี่ยห่อเสร็จทำความสะอาดเสร็จแล้วตัวผ้าก็จะแกะออกอุปกรณ์ทำฆ่าเชื้อก็เอาไปใช้ตัวผ้านี้ไม่ได้ใช้อีก ก็เลยเกิดคำถามเฮ้ยผ้านี้มันสามารถเอามาทำ หน้ากากอนามัยแทน แทน surgical mask ได้ไหมซึ่งหลังจากที่เขาคุยกันเขาคิดว่าคุณสมบัติของมันน่าจะได้ระดับหนึ่งกันน้ำได้ไม่ถึงกับแช่น้ำแต่ถ้าน้ำกระเด็นเงี้ยมันไม่ได้แบบซึมปุ๊บเหมือนผ้าธรรมดาเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราจะเอาผ้าเนี้ยมาทำหน้ากากอนามัยแทนจะได้ไหมตอนนี้จะทำอย่างไรได้บ้างนะคะ
ก็ได้รับการติดต่อจาก IMAC อะค่ะศูนย์ รังสีวินิจฉัยก้าวหน้านะคะก็จะได้รับการติดต่อเรื่องผ้าค่ะเป็นผ้าห่อเสียสีฟ้าแบบนี้ค่ะทาง IMAC เนี่ยปรึกษาว่า จะทำยังไงได้บ้างอะค่ะเพราะว่าเขามีผ้าแต่ว่าไม่มีอุปกรณ์แล้วก็ไม่มีบุคลากรที่จะช่วยทำให้เป็นหน้ากากผ้าอนามัยอะค่ะ ทีนี้ก็เลยติดต่อมา ให้เราช่วยหาคนแล้วก็อุปกรณ์นะคะเพราะช่วงก่อนหน้านี้ค่ะของเรามีการอบรม การทำหน้ากากให้กับบุคลากรนะคะคิดว่าน่าจะมีอุปกรณ์แล้วก็มีบุคลากรที่จะช่วยทำได้ค่ะก็เลยนำเรื่องนี้เสนอรองคณบดีฝ่ายสร้างเสริมสุขภาพพิจารณาต่อไปอะค่ะ
ก็หลังจากได้ผ้ามานะคะซึ่งผ้าเนี่ยก็ มีปริมาณค่อนข้างมากนะคะเราก็ ช่วยกันระดมสมองนะคะ <laughs> ว่าระดมความคิดว่าเราจะทำยังไงเพราะว่าโจทย์เบื้องต้นก็คือว่าผ้าอันนี้เนี่ยมันอาจจะใช้ได้ครั้งเดียวหรือว่าถ้าป้องกัน เสมหะน้ำลายอะไรเนี่ยค่ะของที่จะติดโควิดได้เนี่ยมันอาจจะใช้ได้ครั้งเดียวเรา ก็มีความรู้สึกว่าถ้าเย็บอะไรแบบ แน่นหนาอย่างดีเนี่ยแล้วใช้ได้ครั้งเดียวมันก็อาจจะ ไม่คุ้มกันนะคะ
เราก็เลยขออาจารย์ว่าอาจารย์คะขอตัดเอาโมเดลของแมสผ้าค่ะเอามาตัดเสร็จแล้วตัวเองก็นึกถึงคือมองเทียบกับตัว surgical mask ช่วงนั้นที่มันขาดแล้วเราก็มองว่า ตัว surgical mask ที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ได้แบบใช้อะไรดูมันไม่น่าจะยุ่งยากเราคิดว่ามันน่าจะกดหรือทำให้มันผนึกติดกันด้วยความร้อนได้
เราได้เครื่องคล้ายๆเครื่องหนีบความร้อนนะคะเป็นของงานสร้างเสริมสุขภาพเราเองแต่ว่า เครื่องค่อนข้างเก่าแล้วอะไรเงี้ยค่ะพอหนีบไปอะไรเงี้ยค่ะก็ผ้าก็จะละลายอะไรเงี้ยค่ะเราก็หาวิธีกันใหม่แล้วก็ พอดีทราบว่าจะมีเครื่องของที่ห้องผ่าตัดของรามาแล้วเนี่ยนะคะเขาทำเป็นนวัตกรรมเขาเย็บเป็นถุงผ้าสำหรับใส่หน้ากากผ้าอะไรเงี้ยเราก็ไปขอยืมดูเครื่องเขาอะไรเงี้ยซึ่งเครื่องเขาก็คล้ายๆของเราเราก็มาทดลองหนีบดูหลายวิธีเหมือนกันโดยที่ใช้ผ้าที่เราได้มาอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ นอกจากใช้อุปกรณ์เสริมตัวนี้แล้วเราก็ ทดลองเย็บมือเอง ทดลองทำกันหลายคนเหมือนกันหลายครั้งเหมือนกันแต่ว่า ถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จแต่ว่าระยะเวลาของการได้หน้ากาก1ชิ้นต่อการเย็บ1ครั้งเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลาเยอะเหมือนกัน ซึ่งเราก็ ก็ต้องค้นหาวิธีกันต่อไปเพื่อที่จะแบบจะเย็บมือจะใช้อุปกรณ์ไหนยังไงแล้วก็เพื่อให้ประหยัดทั้งเวลาแล้วก็กำลังคนแล้วก็ได้ปริมาณหน้ากากเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะแบบว่า เพียงพอสำหรับแจกจ่ายให้กับชุมชนที่เราดูแลอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากที่ให้ทดลองอะค่ะทำแบบแล้วเนี่ยก็ยังไม่สำเร็จ
พอดีชุมชนด้วยความทักษะด้วยอะไรต่างๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะดูปุ๊บเขาดูออกปั๊บว่าเขาจะต้องทำอะไรยังไง
สุดท้ายเนี่ยก็เป็นชุมชนนะคะรับไป ช่วยกันตัดแพทเทิร์นส่งให้ชุมชนอีกที่หนึ่งที่มี ศักยภาพมีทักษะในการเย็บอยู่แล้วนะคะ
ผลลัพธ์ออกมาได้ออกมาเป็นหน้ากากผ้าสวยงามแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาเย็บจักร ด้วยความที่เขา เชี่ยวชาญกว่าในเรื่องแมสนี่เลยค่ะแบบมันก็คือแบบที่ใช้เย็บหน้ากากผ้าธรรมดาเพียงแต่วัสดุแทนที่จะใช้ผ้าก็ใช้ตัวนี้ไปแทนซึ่งตรงนี้อันนี้เนี่ยนะคะเป็นสิ่งอันที่อาจารย์นพวรรณบอกอันนี้ซักแล้วใช้มาแล้ว2รอบ มันก็ยังคงตัวคงรูปอยู่แสดงว่าตัวนี้มันก็โอเคคุณสมบัติมันใช้ได้นั้นตอนนี้ก็คือ ชุมชนสวนเงินก็เป็นคนที่ช่วยเอากระดาษผ้าเอาไอ้วัสดุชิ้นเนี้ยไปทำออกมาเป็นหน้ากากผ้าแบบนี้
ก็เป็นปัจจัยสำคัญหนึ่งนะคะการมีหน้ากากผ้าการใส่หน้ากากผ้าเนี่ยก็ ช่วยในเรื่องของการป้องกันโควิด -19 ได้นะคะ
การดำเนินงานครั้งนี้ คือ ได้รู้ถึง การความร่วมมือของหน่วยงานของตัวเองภายในหน่วยงานนะคะและทั้งช่วยกันคิดทั้งช่วยกันหาอุปกรณ์เริ่มแรกก่อนที่เราจะเย็บกันสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยรู้สึกเป็นความรู้สึกของตนเองว่าคือณตอนนี้คือถึงแม้ว่าแบบโอกาสนี้มันจะเป็นทางวิกฤตแต่ว่าเราก็ถือเป็นการโอกาสของเราซึ่งในรามาเราทำงานมา10 กว่าปีห้องผ่าตัดเราไม่เคยรู้จักพี่คนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเจอแต่ว่าครั้งนี้เราได้รู้จักเราได้เชื่อมสัมพันธภาพระหว่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับชุมชนเองก็ไม่เคยได้ลงชุมชนแต่ก็ได้รู้จักบริบทของชุมชนมากขึ้นได้ช่วยเหลือเขาเขาก็ช่วยเหลือเราเป็นการช่วยเหลือ ในวิกฤตครั้งนี้เป็นการเป็นโอกาสที่ได้สร้างสัมพันธภาพแล้วก็ความร่วมมือระหว่างกันตัวเองรู้สึกแบบนั้นนะคะ
ตอนที่คิดเนี่ยคือ คิดด้วยความที่แบบอยากช่วย ใช้ทรัพยากรที่ราคาไม่ต้องสูงแล้วก็คือทำให้คนเนี่ยป้องกันการติดเชื้อในเรื่องของโควิดช่วงที่ระบาดได้นะก็อยากให้ทุกคนได้ใช้เสร็จแล้วพอ ท่านรองศาสตราจารย์นพวรรณท่านเอาไปให้ชุมชนต่อยอดเนี่ยความรู้สึกก็คือก็ดีใจแล้วก็ ภูมิใจที่ว่าชุมชนน่ะคือเขามีศักยภาพเขาทำได้เราเพียงแค่ส่วนเล็กๆเองอ่ะ แค่คิดเริ่มต้นว่ามันเป็นไปได้นะถ้ามันจะทำเนี่ยเรามองความเป็นไปได้มันอันแรกๆไม่สวยอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายเขาเอาไปทำต่อทำแล้วสวยดีกว่าที่เราคิดตอนแรกก็ยินดีกับเขาแล้วก็ชื่นชมชุมชนนะคะ
จะทำเป็นหน้ากากอนามัยเนี่ย มันยากมากเลยนะคะเพราะว่าเรามีแค่อุปกรณ์แล้วก็ คือไม่มีอุปกรณ์ที่สามารถที่จะทำให้มันเป็นสำเร็จรูปแบบนี้ได้อะค่ะมันต้องใช้การร่วมแรงร่วมใจจากหลายภาคส่วนด้วยกันนะคะทั้งหน่วยงานของตัวเองอะค่ะแล้วก็ หน่วยงานระหว่างในคณะอะค่ะทางชุมชนเนี่ยทำออกมาได้รู้สึกว่าโอ้โห ชุมชนนี่เขามีศักยภาพคือเป็นชุมชนที่ มีบุคลากรที่มีศักยภาพอะค่ะในการที่จะแปลหน้ากากอนามัยเนี้ยผ้าเนี้ยให้เป็นหน้ากากอนามัยก็รู้สึกว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่จะช่วยชุมชนชุมชนก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่ ช่วยให้เกิดหน้ากากอนามัยนี้ค่ะก็รู้สึกประทับใจค่ะแล้วก็ชื่นชมค่ะว่าชุมชนนี่มีศักยภาพมากค่ะ
คือส่วนหนึ่งอย่างน้อยเราก็มีความภาคภูมิใจเนาะ ว่าในภาวะวิกฤต คือเราก็เป็นคนตัวเล็กเป็นเหมือนน็อตตัวเล็กๆตัวหนึ่งในฟันเฟืองที่เป็นองค์กรขนาดใหญ่อย่างรามาธิบดีแล้วก็ที่ช่วยในการดูแลชุมชนนั้นอะไรที่เราทำได้เราก็พยายามแสวงหาข้อมูล นะคะเพราะนั้นสิ่งหนึ่งก็คือความภาคภูมิใจแม้ว่ามันจะไม่ได้สำเร็จสุดท้ายด้วยมือเราที่เราเป็นคนทำได้คือถ้าเรามีความพยายามได้เรียนรู้ ความมีน้ำใจ อันนี้ก็จะเห็นเลยว่า คนไทยยังมีความรักความห่วงใยเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนั่นเป็นความรู้สึกปลาบปลื้มด้วยนะคะการที่เราได้รับรู้โอกาสของการทำงานพวกนี้นอกจากว่าเราภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งแล้วการที่เราได้รับรู้ความมีน้ำใจ กับความกระตือรือร้นทั้งของน้องๆทั้งของเอกชนที่เข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจว่าเฮ้ยเหนื่อยก็เหนื่อยเนาะ ทำอะไรได้ก็ทำ นะคะได้หรือไม่ได้แค่ไหนอย่างน้อยแต่เราก็ได้เรียนรู้ ในการทำงานได้มีองค์ความรู้ใหม่ๆ know how คืออะไรเราจะทำกับมันยังไงถ้าอนาคตเรายังมีไอเดียอันนี้สำหรับอนาคตถ้าเราคิดว่าเราจะใช้ต่อซึ่งเราคิดว่ามันก็จะเป็นประโยชน์และเป็นคุณค่าในตัวเราแล้วก็หน่วยงานของเราด้วยค่ะ
ตรงนี้เราก็ ค่อนข้างดีใจนะคะที่เราช่วยให้ชุมชนเขาสามารถ จะช่วยตัวเองได้นะคะเหมือนกับเรา เป็นพี่เลี้ยงให้เขาอะนะตอนนั้นเนี่ยเราเย็บมือในชุมชนนะคะแล้วก็คนในชุมชนที่ผ่านไปผ่านมาต้องการหน้ากากผ้าเนี่ยเขาก็จะแวะเย็บให้กับตัวเองค่ะตรงนี้ก็เหมือนกับว่า ชุมชนกับรามาธิบดีหรือว่าสถาบันการศึกษาตรงนี้ค่ะ มันเชื่อมต่อกันโดยอัตโนมัติคือจะขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้นะคะ คือเราจะทำงานร่วมกันไปตลอดเลยเราเรียกว่า เป็นเรื่องของการทำงานร่วมกันในชุมชนหรือว่า community engagement นะคะเราก็ใช้กรอบแนวคิดตรงนี้นะคะในการทำงานร่วมกับชุมชนในทุกๆเรื่องนะคะแล้วก็ทำให้เกิดความสำเร็จ ขึ้นมาไม่ใช่ เฉพาะรามาธิบดีไม่ใช่เฉพาะชุมชนแต่ว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยรวมด้วยนะคะ
ช่วง Better to know.
โอ้โห ต้องบอกคุณผู้ชมว่าดูสกู๊ปนี้แล้วเนี่ยต้องปรบมือดัง ๆ ให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนของรามาธิบดีนะคะ กว่าจะเป็นหน้ากากผ้าแล้วก็นำไปบอกต่อนำไปแนะนำให้กับคนในชุมชนได้ใช้ แล้วก็ได้เย็บใช้กันเองแบบนี้เนี่ยมันมีที่มาแบบลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ สุดยอดจริง ๆนะคะ เห็นแบบนี้แล้วทำให้รู้เลยค่ะว่าเราเนี่ยยังคงจำเป็นที่จะต้องใส่หน้ากากผ้ากันไปอีกยาวๆนานๆเลยคุณผู้ชม ต่อให้โรคสงบแล้วก็ตามนั้นว่าการป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากการรับเชื้อเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พวกเราควรจะทำเมื่อเราเข้าสู่ที่สาธารณะนั่นเองนะคะอ่ะหวังว่าทุกคนจะไม่กาดตกแล้วก็จะไม่ละเลยในการดูแลตัวเอง เราจะได้แข็งแรงแข็งแรงแล้วก็ห่างไกลจากโควิด -19 นะคะ พักกันดีกว่าคุณผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราจะมีผู้เชี่ยวชาญจากคณะเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะ มาพูดคุยแล้วก็แก้อาการไหล่ห่อใครที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังเป็นอยู่ เดี๋ยวช่วงหน้ามาแก้อาการนี้กันค่ะ